ชาวต่างชาติคนนี้นะครับชอบประเทศไทยมากที่สดุดภายหลังเดินทางท่องเที่ยว3ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือกัมพูชามาเลเซียและไทยคํำถามคือเพราะอะไรเขาถึงชอบไทยมากที่สดุดในคลิปนี้มีคําตอบครับ just looking at documentaries growing up my impression of Asia was always to t h going be very poor very undeveloped and in a way kind of dangerous especially me traveling with my girlfriend danielle i was worried for her safety so i didn't know what to expect for everyone like me considering a trip to asia what i can tell you is there is absolutely no reason to worry no reason to panic because what we found in thailand in so far in three countries has been the complete opposite of what the documentaries and the news make it out to be Thailand is amazing. What a beautiful country. หละบอยบินมีเรื่องอยากเราให้ฟังสบัสดีสวัสดีพี่นองปองป่ายมดสุขุสุขคนมาพบกับหละบอยบินกับร้ายการอยากเราให้ฟัง อีพีนี้จะเป็นอีพีที่227นะครับและในอีพีนี้แอดมินจะมานําเสนอเกี่ยวกับดักท่องเที่ยวชาวอเมริกันคนหนึ่งที่มาเที่ยว3ประเทศในเอเชียตะวันออกเสียงใต้แต่เขาชอบประเทศไทยมากที่สุดเพราะอะไรกันเราไปดูกันเลยนะครับผมพวกเราเคยได้ยินเป็นประจำเลยนะครับ เกี่ยวกับชาวต่างชาติที่ชอบมีมุมมองต่อประเทศไทยในด้านต่างๆนะครับแต่ชาวต่างชาติหรือหนักท่องเที่ยวหลายๆคนก็ล้วนแล้วแต่มีมุมมองที่แตกต่างกันบางคนก็อาจจะมีมุมมองที่คล้ายๆกันแต่แน่นอนว่าไม่เหมือนกันเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับและคนที่แอดมินจะมานําเสนอในวันนี้ก็เป็นอีกคนที่มีมุมมองต่อประเทศไทยได้อย่างน่าสนใจแอดจะเอาไฮไลท์ที่สําคัญบางตอนให้พี่ๆได้ดูนะครับหลังจากนั้นเรามาสรุปกันอีกทีเราไปดูกันเลยนะครับ And we're talking about Bangkok, but now we are three countries into Asia. We have been in Asia now for a total of six months. We spent three months in Thailand, mainly in Bangkok. We spent two months in Cambodia, and now we've been here just for half a month in Kuala Lumpur. And so far, and I want to tell you my first impressions. Between the three countries, Thailand, Malaysia, and Cambodia, I i know everyone's going to have a different opinion but i definitely have a favorite so far i love so far thailand the most it's had the most things to do we had the most fun and we enjoyed our time there the most just looking at documentaries growing up my impression of asia was always to be this very undeveloped place with the exceptions of maybe south korea and japan everywhere else was was going to be very poor very undeveloped in in a way kind of dangerous especially me traveling with my girlfriend Danielle I was worried for her safety so I didn't know what to expect for everyone like me considering a trip to Asia what I can tell you is there is absolutely no reason to worry no reason to panic because what we found in Thailand in so far in three countries has been the complete opposite of what the documentaries and the news make it out to be Thailand is amazing what a beautiful country especially Bangkok. Coming out of the airport, the first thing you notice is like super developed. There's high rises everywhere, massive highways, two, three stories high, cars, trains going everywhere, and all of this is happening. ก็จบลงไปแล้วนะครับคลิปไฮไลท์ของชาวต่างชาติคนนี้ต้องบอกเลยว่า เขาให้มุมมองต่อประเทศไทยได้อย่างน่าสนใจนะครับชาวต่างชาติคนนี้มีชื่อว่าเอเนริกภายลังที่ทํางานในสหรัฐอเมริกามาหลายปีนะครับเขาและคู่รักของเขาตัดสินใจขายทุกอย่างเพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปทั่วโลกความเป็นจริง YouTube ของพวกเขามีหลายกว่า81วิดีโอและมีผู้ติดตาม1,600คนนะครับแต่แอดมินเห็นว่าคลิปนี้นะ่าสนใจเป็นพิเศษเพราะเอนริกได้ให้เรตติงความชอบของเขาภายลังเดินทางไปท่องเที่ยว3ประเทศนั่นคือมาเลเซีย เียกัมพูชาและประเทศไทยนะครับ เอนริกบอกว่าเขาได้มาท่องเที่ยวอยู่เอเชียตะวันออกเสียงใต้เป็นเวลา6เดือนภายใน6เดือนนั้นเขาอาศัยอยู่ไทยหลักๆคือกรุงเทพมหานครนะครับเป็นเวลา3เดือนอยู่กัมพูชา2เดือนและมาเลเซียค,ครึ่งเดือนแล้วแน่นอนเขามีประเทศที่ชอบที่สุดนั่นคือประเทศไทยโดยเฉพาะเมืองหลวงอย่างกรุงเทพก่อนที่จะมาเที่ยวประเทศไทยนะครับเอนริกบอกว่าเขาได้เห็นสรารคดีและสื่อต่างๆได้นําเสนอเกี่ยวกับประเทศไทยในลักษณะที่แตกต่างจากความเป็นจริงมากนะครับเพราะสื่อต่างๆบอกว่า ประเทศไทยนั้นด้อยพัฒนาอย่างไม่ทันสมัยและไม่ปลอดภัยแต่พอมาถึงมันไม่ใช่อย่างที่คิดมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่สื่อนําเสนอเขารีวิวประเทศไทยดังต่อไปนี้นะครับผมหนึ่งความซีเวลัยของกรุงเทพกรุงเทพนั้นสวยงามน่าสนใจและทันสมัยเดินออกจากสนามบินสิ่งที่ได้เห็นอย่างแรกคือความซีเวลัยมีตึกสูงเต็มไปหมดมีทางด่วนที่ทันสมัยมีรถคนส่งสาธารณะอยู่ถูกที่และที่สําคัญสิ่งปลุกสร้างต่างอย่างอยู่ในสภาพที่ดี ที่สุดไม่เหมือนกับบรรดาประเทศอเมริกาและยุโรปสิ่งปลูกสร้างมีอายุเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะครับและมีลายอย่างที่สุดโสมตามการเวลาของมันนะครับ 2. เขาได้ให้มุมมองเกี่ยวกับภาษานะครับแอนริกบอกว่าชาวไทยนั้นใจดีก็จริงนะครับและเป็นมิตรด้วยแต่คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ถ้าคุณคาดหวงังว่าทุกคนจะเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดคุณต้องคิดใหม่แต่ถ้าเป็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะคนที่ทํางานเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารบาร์เขาอาจจะสื่อสารภาษาอังกฤษ,กฤษได้นะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้แต่นั้นไม่ใช่ประเด็นเลยนะครับเพราะชาวไทยใจดีมาพวกเขาพร้อม ที่จะให้ความช่วยเหลือคนตลอดเวลาแม้พวกเขาจะสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้แต่พวกเขาก็จะพยายามใช้ Google Translate แปลช่วยคุณนะครับ3นะครับเขาได้ให้มุมมองเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถคนทรงสาธารณะนะครับ เขาบอกว่าการเดินทางท่องเที่ยวในกรุงเทพสะดวกสบายมากนะครับระบบการขนส่งทันสมัยมากมีตัวเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นตุกๆแท็กซี่รถเมล์รถไฟใต้ดินนอกจากนั้นก็ยังมีรถไฟลอยฟ้านะครับการขนส่งแต่ละประเภทก็ถูกมากๆนอกจากนั้นก็ยังมีกราบราคาราวๆห้ถึงหดอลลาร์เทียบเทียบกับต่างประเทศคือคล้ายๆ Uber อร์นะครับอีกทางเลือกก็คือการเดินไปตามสถานที่ต่างๆใกล้ๆที่สําคัญมีความปลอดภัยมากเอนริกอย่างเสริมอีกว่ามีหลายครั้งที่เขาและแฟนไป ดูนางฐานข้าวหรือไปทําธุระตอนกลางดึกนะครับกลับที่พักก็เที่ยงคืนแต่ก็ไม่กลัวอะไรเพราะกรุงเทพมีความปลอดภัยสูงนะครับซีนะครับเขาได้ให้มุมมองเกี่ยวกับคาครองชีพในกรุงเทพเขาบอกว่าประเทศไทยมีคาครองชีพที่ถูกมากๆถ้าเทียบกับบรรดาประเทศยุโรปและอเมริกาเอ็นริกบอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงโรงแรมหรือกิจการเพียงอย่างเดียวแต่เขาหมายถึงทุกอย่างเช่นว่าอาหาร1ดอลลาร์สดอลลาร์คุณก็ได้อาหารที่อร่อยอ มาทานแล้วนะครับถ้าคนไม่อยากที่จะออกไปทานข้างนอกคนก็สมารถที่จะซื้อเนื้อซื้อผักตามซูเปอร์มาร์เก็ตราคาถูกมากแต่คุณภาพเน้นๆนะครับสาหรับสองคนก็ประมาณ50ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับที่พักก็ถูกเช่นกันอาพาร์ตเมนต์ที่ถูกตกแตง่งครบครันนะครับราคาอยู่ที่600ดอลลาร์ต่อเดือนมันถูกมากๆเทียบกับไมอามีสหรัฐอเมริการาคาอาพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองนะครับ ราคาอยู่ที่3,000ดอลลาร์แต่ที่ไทย600ดอลลาร์ต่อเดือนอยู่ใจกลางเมืองใกล้ๆสถานีคน2งใกล้สถานีรถไฟใต้ดินถือว่าถูกมากๆนะครับผมฮะนะครับเขาได้ให้มุมมองเกี่ยวกับการขับขี่รถในไทยเอ็นริกบอกว่ามาไทยข้งแรกก็อาจจะช็อกเหมือนกันนะครับเพราะที่ไทยขับรถเลนซ้ายนะครับเหมือนอังกฤษแต่อเมริกาขับรถเลนขวาอีกอย่างที่อยากให้รู้นะครับก็คืออยากให้ระมัดระวังเวลาขับขี่รถเพราะที่ไทยพวกเขาขับรถเหมือนกับว่าเขาพึ่งต้น อะไรมานะครับวิ่งเร็วมากโดยเฉพาะรถมอไซค์เยอะมากนะครับผม 6. กนะครับคาเฮลม,ม,มองมองเกี่ยวกับการนําใช้บัตรเครดิตนะครับเขาบอกว่าเรื่องการจ่ายค่าอาหารและการบริการต่างๆนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยเพราะที่ไทยรับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตเกือบทุกที่แต่ไม่ใช้อเมริกันเอ็กซ์เพรสนะครับ 7. เขาบอกว่ามีอย่างหนึ่งที่เขาประหลาดใจนะครับก็คือที่ประเทศไทยนะครับมีหญิงมากกว่าผู้ชายเอนริกบอกว่าประมาณ70เป็นผู้หญิงดังนั้นถ้าคุณโสดขอแนะนำให้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยได้เลยโดยเฉพาะกรุงเทพนะครับและสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของกรุงเทพคือร้านหนวดมีอยู่ทุกที่ที่สำคัญราคาราวๆหาถึง6ดอลลาร์เท่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณใช้บริการตามที่พักโรงแรมก็อาจจะราคาสูางหน่อยราวๆ20ถึง30ดอลลาร์ นะครับแต่ถ้าเป็นร้านนวดทั่วไปก็ไม่แพงครับผมก่อนจบคลิปนะครับเขาอย่างสิงท้ายไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตพวกคุณควรมาเที่ยวประเทศไทยขอแนะนำนะครับเพราะชาวไทยนั้นใจดีชาวไทยชอบคุณแน่นอนประเทศไทยขึ้นชื่อว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า the land of s m i l e และนั้นก็เป็นความจริงพวกเขามีรอยยิ้มนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้มทุกที่ทุกๆคนเป็นกันเองมีเมตตาผมเองก็ หลงรักชาวไทยเหมือนกันหลงรักวัฒนธรรมไทยประมาณ98ส่วนร้อยของคนไทยเชื่อถือศาสนาพุทธนะครับซึ่งก็เป็นศาสนาที่สอนให้คนมีเมตตาต่อกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่สําคัญต้องคอรพซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าคุณจะมาเที่ยวครั้งแรกคุณจะรู้สึกเหมือนบ้านเลยนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่ชื่อว่าเอ็นริกนะครับผมต่อกับวิดีโอของเขานะครับก็มีชาวอทยเข้ามาคอมเมนต์แต่แอดมินคัดออกมา เป็น3ามุมมองด้วยกันนะครับค่อนข้างที่จะยาวดังนั้นแอดมินเลยเอาสามมุมมองก็พอนะครับเรามาเริ่มจากมุมมองชาวไทยคนแรกเลยเชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าในฐานะคนไทยดีใจที่ได้ยินว่าคุณชอบประเทศไทยพ่อแม่ของเราสอนรุ่นสู่รุ่นเกี่ยวกับ การให้บริการที่ดีที่สุดแก่ผู้มาเยือนมาเยี่ยมบ้านเรานะครับและทําให้พวกเขามีความสุขที่สุดเท่าที่เราจะทําได้นี่เป็นวิธีปกติของคนไทยเรายิ้มแถบทุกครั้งที่เจอกันหรือแม้แต่ไม่รู้จักกันหรือไม่เข้าใจเราเชื่อว่ารอยยิ้มจะทําให้ทุกอย่างง่ายขึ้นฉันคิดว่าเหตุผลที่หญิงสาวหรือชายหนุม่มมีอยู่ทุกที่ในกรุงเทพเนื่องจากงานกรุงเทพมหานาครเป็นเมืองลักสําหรับงานที่หลากหลายพวกเขามาจากทุกสวนของประเทศไทยเพื่อมาทํางานที่นั่น ดังนั้นชานหวังว่าคุณจะกลับมาเมืองไทยอีกในะอนาคตขอให้คุณมีทริปดีๆและขอให้โชคดีทุกๆท,กที่ที่ไปนะครับสวัสดีจากประเทศไทยนะครับเรามาต่อด้วยมุมมองที่2จากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าคุณควรหาข้อมูลจาก YouTube เพราะข้อมูลจาก YouTube นั้นดีกว่าลหลายๆสื่อนะครับข่าวบางสื่อไม่ยุติธรรมสําหรับประเทศไทยเนื่องจากการเมืองมีสื่อตะวันตกมากมายเช่นว่า BBC ไทยและสื่ออื่นๆให้ข่าวเชิงลบเกี่ยวกับประเทศไทยวิธีที่ดีที่สุดในการรับข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทย คือดูจากยูทูบเบอร์และอา่านหนังสือท่องเที่ยวนะครับเรา,าอาัดท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายคือมุมมองที่3จากชาวไทยคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าขอบคุณที่รักประเทศไทยและหวังว่าคุณจะกลับมาเมืองไทยอีกครั้งแนะนําให้ไปเที่ยวภาคเหนือของประเทศไทยเช่นเชียงใหม่เชียงรายนานมีวัฒนธรรมและการประจนภัยดีๆมากมายและยังเป็นธรรมชาติอีกด้วยไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับเรามีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงยูทุกพื้นที่ถุกท,ท,กที่ที่คุณไปการคมนาคมและทางหลวงดีมากและเชื่อ ต่อกับทุกสวนของประเทศไทยอย่างไรก็ตาม ทุกทีที่คุณไปนั้นรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะคนไทยนั้นใจดีและอ่อนโยนมากนะครับผมนี่ก็เป็นมุมมองจากใจของชาวไทยที่มีตัววิดีโอของคุณเอ็นริกและเดนเนลนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับที่มีมุมมองต่อประเทศไทยส่วนพี่ๆน้องๆทางบ้านนะครับมีมุมมองอย่างไรต่อกับวิดีโอนี้ก็สามารถที่จะอเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับและที่สําสคัญกดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจแฮดมินด,ด้วยนะครับผมก่อนลาจากกันในวันนี้ขอให้พ่อแ่พีพน่น้องจงมีสุ คุภาพแข็งแรงอย่าเจ็บย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับก่อนลาจากกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีเราเจอกันใหม่อีพีหน้าเจอกันนะครับขอบคุณครับ